อิสราเอลโจมตีพื้นที่ปลอดภัยในกาซาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่สิบ รายค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากเมืองกาซาซิตี้ฉนวนกาซาว่าสำนักงานป้องกันภัยพลเรือนของฉนวนกาซารายงานว่ากองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่เมืองอันมาวาซีซึ่งเป็นพื้นที่มนุษยธรรมเนื่องจากมีประชาชนอาศัยอยู่อย่างแน่นหนาตั้งอยู่ใกล้กับเมืองคานยูนิสในภาคใต้ของฉนวนกาซาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบ รายและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกมากกว่า หกสิบ คนค่ะ ขณะที่กองทัพอิสราเอลนะคะออกแถลงการว่าการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงรุ่งสางของวันอังคารมีเป้าหมายเพื่อทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสซึ่งอาศัยพื้นที่ปลอดภัยแห่งนี้เป็นฐานกำบังแต่ทางด้านกลุ่มฮามาสนะคะก็ออกแถลงการปฏิเสธโดยยืนยันว่าไม่มีการใช้พื้นที่ดังกล่าวในการพักพิงแต่อย่างใดค่ะ คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลโจมตีทางอากาศบริเวณนี้และส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า เก้าสิบ รายเพื่อทำการสังหารนายโมฮัมเหม็ดเดอีฟผู้นำกองพลน้อยอันกอซัมซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มฮามาสและสังหารนายราฟาซาลามาผู้ช่วยของเดอีฟค่ะ